ดิฉัน นางสาวตวงพร พลบุรี เกิดวันจันทร์ที่ 26 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2543 อายุ 24 ปี ภูมิลำเนา บ้านโนนสวรรค์ ตำบลดินดำ อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนอนุบาลภูเวียง ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนภูเวียงวิทยาคม จบการศึกษาสูงสุดระดับปริญญาตรี คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ ประวัติการทำงาน วันที่ 15 เดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 2566 ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านคำแก่นคูน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น เขต 4 จนถึงปัจจุบัน งานที่ได้รับมอบหมาย 1. ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 2. ครูเวรประจำวันพฤหัสบดี 3. ผู้จัดการสหกรณ์โรงเรียนบ้านคำแก่นคูน และ 4. ปฏิบัติหน้าที่อื่น ๆ ตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมาย